สี่ ปีที่รอคอย เปาวลีท้องแล้ว โชว์ภาพอัลตราซาวด์หลังรอคอยมา สี่ ปีด้านป๋ากิ๊กคุณปู่ป้ายแดง เตรียมรับขวัญหลานคนแรกแล้ว นักร้องสาวเสียงดีเปาวลีพรพิมลหลังแต่งงานกับเอิร์ธ การกิจเจริญลูกชายคนเดียวของป๋ากิ๊ก เกียรติกิจเจริญไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารัก และอบอุ่นมาก ต้องงอบอกว่าเปาวลีเป็นลูกสะใภ้ของป๋ากิ๊กที่มีเคมีตรงกับครอบครัวกิจเจริญมากๆ เพราะทุกครั้งที่รวมตัวกันเมื่อไหร่เรียกรอยยิ้มจากแฟนคลับได้เป็นอย่างดีจะเห็นได้จากโมเมนต์ต่างๆ ในรายการช่อง YouTube เอิร์ธเปาแฟมิลี่ ล่าสุดเปาวลีได้อัดคลิปพร้อมกับเอิร์ธสามีสุดที่รักประกาศแจ้งข่าวดีกำลังจะเป็นคุณแม่ป้ายแดงแล้ว โดยเจ้าตัวได้โชว์ภาพอัลตราซาวด์ baby น้อยๆที่อยู่ในท้องและได้บอกเล่าด้วยความดีใจไว้ว่า มาแล้ววววซาลาเปาน้อยแปด week แล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยห่วงใยมาเสมอนะคะ ความสนุกความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งบทบาทใครอยากชมคลิปน่ารักน่ารักเข้าไปชมได้ทาง YouTube เอิร์ธเปาแฟมิลี่ได้นะคะสี่ปีแห่งการรอคอยตัวน้อยมาแล้ว จากนั้นทั้งสองคนได้ไปบอกข่าวดีด้วยการทำเซอร์ไพรส์ผลอัลตราซาวด์ ให้กับป๋ากิ๊กว่าที่คุณปู่กับว่าที่คุณย่าได้ดูบอกเลยว่าภาพนี้แฟนคลับยิ้มตามเลย เพราะป๋ากิ๊กดีใจสุดๆ อยากอุ้มหลานเร็วๆแล้วเลย ขอแสดงความยินดีกับเปาวลีเอิร์ธว่าที่คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะจ๊ะ